สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมนายสุภลักษณ์บุญโต วันนี้มาพบกับรายการกิจกรรมใหม่ๆของทางโรงเรียนkhurutvประชาสรรค์กับกลุ่มสาระออนไลน์นะครับ ทางจังหวัดชัยนาทได้มีงานมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ เขื่อนเลียงหิน มีสินในงานก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายนะครับรวมทั้งมีการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งอบจชัยนาทคอนเทส ซึ่งทางโรงเรียนkhurutvประชาสรรค์ของเราได้ส่งนักเรียน และวงดนตรีของโรงเรียนkhurutvประชาสรรค์ไปร่วมประกวดนะครับ ร่วมประกวดกับทางอบจชัยนาท โดย ผู้ที่สนใจจะไปเชียร์หรือไปร่วมให้กำลังใจนะฮะ ก็จะไปได้ใน วันที่เก้าครับ วันที่เก้าวันพฤหัสนี้ แล้วก็ วันที่สิบสอง วันที่เก้าจะเป็นการแสดงโชว์ของทางโรงเรียนนะครับ คือไม่ได้มีการประกวดอะไรแต่ส่วนวันที่สิบสองนะครับ เป็นการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ซึ่งมีโรงเรียนเข้าร่วมประกวด สิบสอง โรงเรียน ก็โรงเรียนเหล่านี้ก็จะมาจากโรงเรียนที่จะมาจากจังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนที่มาจากจังหวัดอุทัยธานี และโรงเรียน จากในโรงเรียนในจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ ส่วนกิจกรรมไหนที่น่าสนใจ ที่จะมีมาอีกก็ตอนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ รายการกิจกรรมใหม่ๆของทางโรงเรียนkhurutvประชาสรรค์กับกลุ่มสาระออนไลน์ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ